พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้ แบ่งแยกดีและเลวไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไป สิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหม อย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดี ตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิทะลุมิติมายา ตอนที่ 20 โยนิโสมนสิการกัลยาณมิตรตอนที่ 1
เอาล่ะ ก่อนเลิกเรียนวันนี้ มาทบทวนความหมายของกัลยาณมิตรกันหน่อย ใครตอบได้ยกมือเลยจ้า
กัลยาณมิตรคือผู้แนะนำสิ่งดีๆ คอยช่วยเหลือด้วยความจริงใจค่ะ
เก่งมากมัดหมี่กัลยาณมิตร คือผู้แนะนำสิ่งดีๆ หรือเรียกง่ายๆว่า เพื่อนดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ ให้คำปรึกษาอย่างเต็มความสามารถ ถ้าเห็นเพื่อนทำอะไรไม่ดี ก็คอยแนะนำว่ากล่าวตักเตือน ตรงข้ามกับบาปมิตร คือเพื่อนชั่ว ชอบชักชวนให้ทำแต่เรื่องไม่ดี ชอบเอาเปรียบ หวังแต่ผลประโยชน์ ดีแต่พูด พอเดือดร้อนก็ช่วยอะไรไม่ได้ ต่อหน้าพูดดี ลับหลังนินทา
ข้าก็เป็นเพื่อนดีนะ ข้าสอนเพื่อนเล่นเกมจนเก่ง ชนะทุกด่านเลย
ถ้าเจ้าเป็นเพื่อนดี ก็ควรจะเตือนเพื่อน ไม่ให้เล่นเกมมากเกินไป ชวนเพื่อนทำการบ้าน อ่านหนังสือสอบ ชวนไปทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเพื่อนดีนะตาน้อย
โหย
ทุกคนอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันนะ วันนี้เลิกเรียนได้จ้า
เย้
เย้เลิกเรียนแล้ว
เลิกเรียนแล้ว เล่นเกมดีกว่า โอ
เฮ้ย
้ นี่นี่นี่แน่นี่อย่างนี้อย่างนี้ นี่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 เย้ ผ่านด่านแล้ว
สุดยอดเลยเล่นต่อเล่นต่อกำลังมันเอาอีกเอาอีก
ขอข้าเล่นบ้างสิ
อย่าเพิ่งยุ่งนะนี่นะนี่นะนี่แน่ เย้
โยนิโสมนสิการคือการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนสืบสาวหาเหตุผลจนเห็นตามความเป็นจริง โอ๊ยทำไมเสียงดังแบบนี้ นี่พวกเจ้าช่วยเบาเสียงลงหน่อยได้ไหมข้าอ่านหนังสือไม่รู้เรื่อง
อ่านไม่ได้เองแล้วมาโทษพวกข้าเหรอ
แต่นี่ห้องเรียนนะแล้วก็ใกล้จะสอบแล้วพวกเจ้าไม่ทบทวนบทเรียนเหรอ
ทบทวนทำไม อ่านไปก็ตกอยู่ดี
ไม่มีทางสอบตกหรอกถ้าพวกเจ้าขยันเรียนคราวที่แล้วถ้าข้าไม่ช่วยติวให้พวกเจ้าก็คงซ้ำชั้นไปแล้วจำไม่ได้หรอ
พูดเรื่องอะไรของเจ้าข้าลืมไปแล้วเฮ้ยแบตหมด ไม่นะ ข้าอยากเล่นเกมต่อ ฮะ ดีล่ะเอาไอ้กระดานของเจ้ามาให้ข้า
ไม่นะอย่าเอาของข้าไป
เอามาให้ข้าข้าจะเล่นเกมนี่เจ้ากล้าขัดใจข้าเหรอข้าโมโหแล้วนะ
ข้าไม่ให้เอาของข้าคืนมา
ทำอะไรกันน่ะเสียงดังโครมคราม
คือ
แล้วนั่นไอ้กระดานของใครตาน้อย
ของ มัดหมี่
แล้วทำไมไปอยู่กับเจ้าได้มัดหมี่เล่าเรื่องทั้งหมดให้ครูฟังเดี๋ยวนี้
น้อยน้อยโหน่งสมจุกเล่นเกมกันเสียงดังข้าเขาไปห้ามแต่กลับโดนแย่งไอกระดานไปแล้วมันก็ตกแตกเจ้าค่ะครูพินฟ้า
พวกเจ้าแอบเล่นเกมในโรงเรียนส่งเสียงดังรบกวนคนอื่นแถมยังทำให้ข้าวของของเพื่อนเสียหายอีก
พวกเราผิดไปแล้วขอรับ
ดีในเมื่อรู้ตัวว่าผิดก็ไปถูพื้นทางเดินโรงเรียนทุกเย็นแล้วทำแบบฝึกหัดบทที่50ถึง200มาส่งครูอาทิตย์หน้า
บทที่50ถึง200
ทำไมน้อยไปหรอ
น่ากลัวจังเอ้ยไม่เลยไม่เลยกำลังดีขอรับ
ดีมากงั้นไปทำเดี๋ยวนี้เลย
ขอรับ
กวาดถู ดูใจส่องให้เห็นความลับข้างใน สิ่งดีมากมายมันทำเพิ่มให้ล้นหัวใจ สิ่งไหนไม่ดีกว่าเททิ้งไปให้ไกลไกล
นี่ข้าเป็นต้นเหตุทำให้พวกนั้นต้องถูกลงโทษหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยขาสั่นไปหมดแล้ว เสร็จนี่แล้วยังต้องกลับไปปั่นการบ้านอีก โอ้ยเป็นลมเพราะยายมัดหมีคนเดียว ขี้ฟ้องนะ พวกเราถึงโดนทำโทษแบบนี้
ใช่ ต้องหาทางเอาคืน ฮ่าฮ่าข้านึกออกแล้ว
ทำไงอะ
ทำให้ยายนั่นเป็นพวกเรายังไงล่ะ
แล้วตะหน่อยก็เริ่มแผนการยุยงเพื่อนๆให้ไม่ชอบหน้ามัดหมี่เพื่อกดดันให้มัดหมี่ยอมมาเป็นพวกเดียวกับตน
นี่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 อย่าไปยุ่งกับมัดหมี่นะนิสัยไม่ดีเลย
ใช่ใช่ขี้ฟ้องทำให้พวกเราเดือดร้อน
ว้ายจริงเหรอเนี่ยแย่ที่สุดเลยคนอะไร
เล่นอะไรน่าสนุกจังข้าเล่นด้วยสิ ขยายเล่นด้วยเนี่ย
พวกเราไปกันดีกว่าเดี๋ยวโดนจดชื่อฟ้องครู
ใช่ใช่ใช่คนขี้ฟ้อง
ข้าไม่ใช่คนขี้ฟ้องนะ
ไม่ใช่ได้ไงเมื่อวานเจ้าก็ฟ้องครูจนทำให้เพื่อนโดนลงโทษชะไปกันเถอะ
ในที่สุดแผนการของข้าก็สำเร็จ
ทำไมทุกคนเข้าใจข้าผิดกันหมดเลยข้าไม่ได้ตั้งใจให้พวกตาน้อยถูกลงโทษสักหน่อยทำไงดี ว้ายพวกเจ้าเล่นอะไรเนี่ย
เจ้าทำให้พวกข้าต้องโดนลงโทษ
เรื่องนั้นข้าไม่ได้ตั้งใจข้าขอโทษ
พวกข้ารับคำขอโทษก็ได้แต่มีเงื่อนไขนะ
ขอแค่พวกเจ้าไม่โกรธข้าจะให้ข้าทำอะไรก็ได้บอกมาเลย
ง่ายมากแค่โดดเรียนไปกับพวกข้าเจ้าทำได้ไหมล่ะ
ฮะ โดดเรียนงั้นเหรอ
ยี่ฮ่า
ไม่อยากไปเลย
แจ๋วทางสะดวก
มัดหมี่เก็บลูกสีแดงๆบนต้นนั้นมาเลยเอามาหลายๆลูก
แต่นี่มันต้นไม้ของโรงเรียนนะ
มัดหมี่จะยอมขโมยผลไม้ของโรงเรียนทำตัวเกเรตามที่ตาหน่อยสั่งหรือไม่ติดตามได้ในตอนต่อไป
คำธรรมคำไทย
คำธรรมคำไทย
นี่ศิลาเพื่อนรักมาเล่นตอบคำถามกันดีกว่า
คำถามอีกแล้วเหรอ เจ้าเป็นเครื่องผลิตคำถามหรือไงเนี่ย เจ้าปัน ถามมาถามมา
กัลยาณมิตรคือเพื่อนดีผู้แนะนำสิ่งดีๆไหนตอบมาสิว่าข้อไหนไม่ใช่คุณสมบัติของกัลยาณมิตรข้อ 1 ชอบยุยงให้เพื่อนทำร้ายคนอื่นข้อ 2 ช่วยเหลือเพื่อนอย่างจริงใจข้อ 3 คอยตักเตือนเมื่อเพื่อนทำไม่ดี
เห็นอย่างนี้ข้าก็ฉลาดนะ ก็ต้องข้อหนึ่งนะสิ แบบนี้เรียกว่าเพื่อนชั่ว
นี่ไม่ได้ด่าข้าอยู่ใช่ไหม
อุ้ยเจ้าเป็นเพื่อนดีของข้าต่างหากละเจ้าปัน
เย้เย้เย้ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับคำธรรมคำไทย ในตอนต่อไปเจ้าปันเห็นปีศาจเพื่อนชั่วในตัวตาน้อยเฮ้ยทำไงล่ะทีนี้ศิลาจะช่วยให้ตาน้อยแยกเพื่อนดีกับเพื่อนชั่วออกจากกันได้ยังไงเอาใจช่วยด้วยนะครับ
กวาดถูดูใจส่องให้เห็นความลับข้างใน สิ่งดีมากมายมันทำเพิ่มให้ล้นหัวใจ สิ่งไหนไม่ดีกว่าเททิ้งไปให้ไกลไกล กว่าถูดูใจคอยเช็ดทุกกิเลสให้ไว ขี้เกียจ ขี้ขโมย ขี้โกงไม่เอาเททิ้งไปให้ไกลๆขยัน เมตตา อดทนทำเพิ่มให้ล้นหัวใจกวาดถูดูใจส่องให้เห็นความลับข้างใน สิ่งดีมากมายมันทำเพิ่มให้ล้นหัวใจ สิ่งไหนไม่ดีกว่าเททิ้งไปให้ไกลๆ